อันนี้เราจะมาทำการ test ปั๊มคาวาซากินะครับ เค สาม วี หกสาม นะครับ ดี ที นะครับ นี่เป็น nameplate ปั๊มนะครับ เราจะทำการ test ที่สองร้อยบาร์นะครับ ตัวนี้ปั๊มหมุนซ้ายนะครับสองตอน จะทำการปรับแรงดันแล้วนะครับ ห้าสิบบาร์แล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาร์สองร้อยบาร์นะครับ โอเคครับตอนนี้เรา test ลูกหลังนะครับเดี๋ยวเราจะ test ลูกหน้ากันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมา test ลูกหน้าของ เค สาม วี หกสาม ดี ที กันต่อนะครับ อันนี้เป็นปั๊มคาวาซากินะครับเราจะทำการ test ลูกหน้ากันต่อนะครับ จะ test กันที่สองร้อยบาร์นะครับ เราจะทำการปรับ pressure แล้วนะครับ ตอนนี้ห้าสิบบาร์แล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาร์นะครับสองร้อยบาร์แล้วนะครับอันนี้ช่าง service เรานะครับเดี๋ยวเราจะดูทำการดูการรั่วซึมก่อนนะครับ ปั๊มก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการส่งนำไปให้ผู้ใช้งานใช้งานกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ